สวัสดีครับ ผมสวัสดีนะครับ ให้พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผม มื้อนี้ก็พบกับเซลวออีกเช่นเคยนะครับ ฤกษ์งามยามดี มีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับผม รุ่น M6240suh นะครับผม ขนาด 62 แรงม้า คันนี้เป็นของคุณพ่อสวัสดิ์นะครับผม คุณพ่อสวัสดิ์ก็ได้นำรถไถ L3608 มาตีเทิร์นเป็นคันนี้เลยนะครับ L3608 นะครับ ก็มีตัวรถใบมีดผานพรวน ตีเทิร์นเอา M62 ตัวรถใบมีดแล้วก็ผานพรวนอีกเช่นกันนะครับผม ส่งอยู่บ้านนาคำแคน ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬนะครับผม ฤกษ์งามยามดีเลยวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสวัสดิ์กับคุณพี่อาทิตย์เล่นล่าเลยนะครับผม ที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภู แต่เซลวอดูแลนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นวันที่ 9 เฮาไปส่งกันเลยนะครับ